สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับและขอนําทุกท่านสู่ที่สุดของการเดินทางด้วยรถสองแถวนําเที่ยวทั่วไทยแล้ววันนี้คุณอยู่กับทีมงานนินจาออทัวแปร์ริวนะครับม,มุงคเมเจอร์หูมิท้สุด ก่อนที่เราจะมาคึกคักกันช่วงนี้เราซาวซบกับสักคู่ฮะวอมกันก่อนวอมกันก่อนครับคิดฮอดคิดฮอดกันนิดนึงฮะ ช่วงนี้18ปีล่าเร็วหน่อยแล้วโลกคว <c oughs> ที่สดใสไม่เคยเป็นเือนก่าหรือดูการเปนีป็นแชชชกอีฝนฟ้าครามงานดอกสวยไามงามแหง่งเดียวกัดความรักไร้กำลังหัวใจเป็นัใัด,ด,ด,ดสวัสดีพี่แว่นนะครับเป็นก็ทีมง,งานนิจาออทัวร์ทุกคนด้วยนะครับ ممنممال สาวๆจะอยากสนุกลุกขึ้นครับอย่าโมแตไอายฮะไอที่ไอในอนาคตขึ้นขานแน่นอนเลยล่าเร็งหน่อยล่าเร็งหน่อย